ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับครูผู้สอนนายไทสมุทร โคตรอ่อน ปีการศึกษาที่ 1/2564 โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา วันนี้เราจะมาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องการเสื่อมอำนาจของอาณาจักรธนบุรี ก่อนที่จะเรียนเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายสาเหตุที่ทำให้อาณาจักรธนบุรีเสื่อมอำนาจได้ การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรธนบุรี การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรธนบุรีเกิดจากเหตุการณ์จลาจลในกรุงธนบุรี หรือที่เรียกว่ากบฏพญาสันในพ.ศ. 2324 โดยมีชาวกรุงเก่ากลุ่มหนึ่งคิดกบฏ โดยทำการปล้นจวนผู้รักษากรุงเก่า กรุงเก่าหมายถึงกรุงพระนครศรีอยุธยา ผู้รักษากรุงเก่าสู้ไม่ได้จึงหนีมายังกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชจึงมีรับสั่งให้พญาสันไปสืบสวนหาตัวผู้ร้าย แต่พญาสันกลับไปเข้ากับพวกกบฏและคุมกำลังมาตีกรุงธนบุรี จนสามารถปล้นพระราชวังได้ โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ทรงทราบว่าหัวหน้าที่ก่อความวุ่นวายคือขุนแก้วน้องชายของพญาสันนั่นเอง พญาสันคือขุนนางไทยที่มีอายุอยู่ในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาถึงกรุงธนบุรี พญาสันน่าจะเป็นเจ้าเมืองสังขบุรี หรือจังหวัดชัยนาทในปัจจุบันมาก่อน เพราะเรียกบรรดาศักดิ์ตามนามเมืองในหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา นอกจากพญาสันจะไม่ปราบพวก ก่อความวุ่นวายแล้ว ยังอาศัยช่วงจังหวะที่กลุ่มขุนนาง ไม่พอใจพระเจ้าตากสิน ดำเนินการต่อต้านพระเจ้าองค์ ตัดสินใจร่วมมือกับพวกก่อการจลาจล ยกกำลัง มาตีกรุงธนบุรี และเข้ายึดอำนาจจากสมเด็จพระเจ้าตากสินได้สำเร็จ พร้อมบังคับให้พระองค์ทรงผนวด และจับพระบรมวงศานุวงศ์มาจองจำไว้ในราชวัง แล้วตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการ พร้อมกับประกาศ จะถวายราชสมบัติให้สมเด็จเจ้าพระยา มหากษัตริย์ศึก ปกครองต่อไป ต่อมาพระยาสันเปลี่ยนใจ คิดจะครองราชสมบัติเสียเอง จึงเตรียมกองกำลัง ไว้ต่อสู้กับ สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งจะกลับ จากการทำสงครามในเขมรในระหว่างนี้ สาเหตุที่สอง สงครามกลางเมือง ระหว่างพญาสัน และพญาสุริยอภัย พ.ศ. 2024 พญาสันให้กรมขุนอนุรักษ์สงคราม ยกทัพไปโจมตีค่ายพญาสุริยอภัย ซึ่งเป็นหลานของสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ที่ยกทัพมาจากนครราชสีมา เพื่อมารักษากรุงธนบุรีตามคำสั่งของสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ทั้งสองฝ่ายได้ปะทะกันอย่างหนัก กรมขุนอนุรักษ์สงคราม เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกจับได้ พญาสันคิดว่าเรื่องที่ตนให้กรมขุนอนุรักษ์สงคราม ยกไปตีค่ายพญาสุริยอภัยเป็นความลับ จึงวางตัวนิ่งเฉยอยู่ใน แต่พญา สุริยอภัยซึ่งรู้ความจริงทั้งหมดจากกรมขุนอนุรักษ์สงครามเช่นนั้น จึงได้ควบคุมสถานการณ์ในวังเอาไว้ แล้วให้ศึกสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วนำไปจองจำเอาไว้เพื่อ รอสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกตัดสินความต่อไป การพิจารณาปัญหาเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสิน เมื่อสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพมาถึงกรุงธนบุรี เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระองค์ได้ประชุมขุนนางและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เพื่อวางแผนฟื้นฟูบ้านเมืองพร้อมกับสอบถามความเห็นว่าจะจัดการกับสมเด็จพระเจ้าตากสินอย่างไร ที่ประชุมเห็นความว่าควรจะสำเร็จโทษพระเจ้าตากสินเสีย เพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อความมั่นคงของแผ่นดินต่อไป ส่วนพระยาสันถูกประหารชีวิตในภายหลัง จากนั้นขุนนาง ข้าราชการ และราษฎร ได้พร้อมใจกันทูลเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นกษัตริย์ต่อไป อันเป็นอันสิ้นสุดยุคธนบุรี พร้อมกับมีการสถาปนาราชวงศ์ใหม่คือ ราชวงศ์จักรีในพ.ศ. 2325 และมีการย้ายเมืองหลวงหรือราชธานีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงถูกสำเร็จโทษและสวรรคตเมื่อพ.ศ. 2325 ด้วยการลงโทษด้วยเอาไม้จันทน์ทุบที่หน้าท้องสรุป สมเด็จพระเจ้าตากสินมีพระชนมายุได้ 48 พรรษา รูปที่สองเป็นรูปอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดทองทั่ว ส่วนรูปที่สามเป็นศาลพระเจ้าตากสินมหาราช รูปทรงหกเหลี่ยม อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตรงกับวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะมีการจัดงานขึ้นณบริเวณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ เพื่อเทิดพระเกียรติวีรกษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของไทยจากพม่า สรุปเหตุการณ์การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรธนบุรี การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรธนบุรี เกิดจากเหตุการณ์จลาจลในกรุงธนบุรี หรือที่เรียกว่ากบฏพญาสัน ในพ.ศ. 2324 โดยมีชาวกรุงเก่ากลุ่มหนึ่งคิดกบฏ โดยทำการปล้นโจรผู้ว่า ผู้รักษากรุงเก่า ผู้รักษากรุงเก่าสู้ไม่ได้จึงหนีมายังกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงมีรับสั่งให้พญาสัน ไปสืบสวนหาตัวผู้ร้าย แต่พญาสันกลับไปเข้ากับพวกกบฏ และคุมกำลังมาตีกรุงธนบุรี จนสามารถปล้นพระราชวังได้ การจลาจลในธนบุรีทำให้สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกต้องยกทัพ จากเขมรมาแก้ไขสถานการณ์ในกรุงธนบุรี และทำการไต่สวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด บรรดาขุนนางข้าราชการต่างลงความเห็นว่าควรนำพระเจ้าตากสินมหาราชไปสำเร็จโทษ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงถูกสำเร็จโทษและสวรรคต พ.ศ. 2325 พระชนมายุได้ 48 พรรษา จบการเรียนการสอนวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่อาจารย์ส่งให้ วันนี้อาจารย์ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนอย่างตั้งใจ วันนี้อาจารย์ไทยสมุทรขอกล่าวคำว่า สวัสดี